เป็นในเรื่องของความน่ายินดีค่ะของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ โดยอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ได้รับรางวัลผู้นำสตรีดีเด่นแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ ในการประชุม Asia Media Summit 2024 ค่ะ นางสุดฤทัยเลิศเกษม อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ได้รับรางวัลผู้นำสตรีดีเด่น แห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก จากสถาบันพัฒนากิจการวิทยุโทรทัศน์แห่งเอเชียแปซิฟิกนั่นเองค่ะ โดยมีนายฟามีฟาซิล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการสื่อสารมาเลเซีย เป็นผู้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณ และมีผู้เข้าร่วมเป็นสักขีพยาน จากวงการสื่อชั้นนำทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกกว่า 300 คน โดยอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้ระบุว่ารางวัลนี้นะคะ ถือเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะพัฒนาการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพื่อให้การสื่อสารที่พัฒนาคุณภาพชีวิต และอนาคตที่ดีแก่ประชาชนนั่นเองค่ะ
รางวัลดังกล่าวนี้ค่ะจะมอบให้กับสตรีที่มีความสามารถที่โดดเด่นในการบริหารงานและส่งเสริมกิจการด้านสื่อสารมวลชนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกโดยเฉพาะอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะซึ่งท่านเป็นสุภาพสตรีคนแรกที่ได้รับเลือกสำหรับรางวัลนี้นะคะและท่านยังเป็นอธิบดีหญิงคนแรกของกรมประชาสัมพันธ์นอกจากนี้กรมประชาสัมพันธ์ยังมีความสำคัญนะคะในการสนับสนุนและขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านสื่อมวลชนในภูมิภาคเอเชียอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะคะ